ใจเช่นเคย เพราะความตั้งใจเป็นการเตรียม เพื่อจะได้ทำกิจ ที่เราควรทำ กิจเบื้องต้น เราได้สวดมนต์ ทำวัดไหว้พระ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ระลึกถึงคุณพระธรรม ระลึกถึงคุณพระอริยสงฆ์ เสร็จสิ้นแล้ว ได้แผ่เมตตาตนและเมตตาสัตว์ และได้สวดเจริญ ธรรมะอันเป็นกรรมฐาน เรียกว่ากายคตาสติ เพื่อเป็นอุบาย ให้เราทั้งหลายมีสติระลึก ถึงตัวของเรา คืออัตภาพร่างกาย ตามความเป็นจริง นี้เป็นธรรมะที่เกี่ยวข้อง เนื่องด้วยจิตภาวนา ต่อไปนี้เราก็จะได้เริ่มปฏิบัติ จิตภาวนาที่เราทั้งหลาย ได้ปฏิบัติสืบเนื่องมา ตามลำดับ การภาวนานั้น เป็นเครื่องชำระ จิตใจของเราให้ผ่องแผ้ว ตามหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงในโอวาทพระปาติโมกข์ ในข้อหนึ่งว่าสจิตตปริโยทปนะ คือทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว เอตาบุตทานศาสนัง นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ได้อุบัติตรัสรู้ในโลกไม่ว่าอดีต ยาวนานประมาณสักเท่าใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่ได้สอนให้ชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว ทุกๆพระองค์ เพราะงานชำระจิตเป็นงาน สำคัญมาก เราต้องพยายามให้มีสติระลึก นึกถึงว่าเป็นงานสำคัญ เมื่อเราให้ความสำคัญ ในงานชำระจิตแล้วการชำระจิต ไม่มีวิธีชำระอย่างอื่น นอกจากที่เราทั้งหลายมาอบรมภาวนา การภาวนาก็เพื่อเป็นการชำระจิตนั่นเอง จำเป็นจะต้องชำระทุกวันทุกเวลา ไม่ใช่ครั้งเดียวเหมือนกับเราชำระร่างกาย เมื่อยังมีร่างกายอยู่ตราบใด เราก็ต้องพยายามรักษาชำระสะสางอยู่ ตราบนั้น ส่วนจิตใจของเรา บัณฑิตทั้งหลาย ท่านก็พยายามชำระจิตใจอยู่ ตราบนั้น แม้ท่านสิ้นกิจแล้ว ท่านก็ปฏิบัติไม่ได้ลดละ เหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อยังครองขันธ์อยู่ ยังมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายจะต้องสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งภายนอก มีอยู่ตราบใด ตราบใดโดยหลักธรรมชาติแล้ว มันก็ต้องรับรู้รับเห็นมีความกระทบกระเทือนเป็นธรรมดา วิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ ของพระอริยะทั้งหลาย ก็คือ ปฏิบัติรักษาจิตให้ผ่องแผ้ว ด้วยวิธีการภาวนา เข้าสมาธิสมาบัติ สงบสงัดหาความวิเวกท่านเรียกว่าวิหารธรรม เป็นเครื่องอยู่ เราทั้งหลายได้มาเจริญประพฤติปฏิบัติตามรอย ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าทั้งหลาย ให้ระลึกนึกถึงว่าเป็นการที่เรา ที่กระทำอย่างถูกต้อง ไม่ใช่เราคิดทำเล่นหรือสักแต่ว่าทำ เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นสัจธรรม เกิดขึ้นจากการปฏิบัติจริง ไม่ใช่ว่าคิดอยากปฏิบัติคิดอยากรู้อยากเห็นแต่เพียงความคิดเท่านั้น พูดถึงศีลพระองค์ก็ทรงรักษาสำรวมจริงๆปฏิบัติละ สิ่งที่เป็นข้าศึก ต่อความสำรวม สิ่งที่เป็นข้าศึก ต่อความสะอาดในทางกาย สิ่งที่เป็นข้าศึกในความสะอาดทางวาจา พระองค์จะต้องชำระสะสางจะต้องละได้จริงๆจนปรากฏเห็นว่ามีกายอันสะอาด มีวาจาอันสะอาดจริงๆ ส่วนจิตใจ ก็พระองค์ทรงปฏิบัติ ให้จิตใจ รู้แจ้งเห็นจริงในธรรม ที่ควรรู้ควรเห็นเช่น อริยสัจธรรมหรือมรรคประกอบไปด้วยองค์แปด ส่วนไหน ควรปฏิบัติอย่างไรพระองค์ก็ได้ประพฤติได้กระทำให้ปรากฏขึ้น อย่างจริง เพราะฉะนั้นจิตใจของพระองค์จึงแกร่งกล้า ด้วยการ รู้แจ้งเห็นจริงในข้อนี้ เป็นสิ่งที่มั่นคงที่พระองค์ทรงรับรองว่าไม่เปลี่ยนแปลง พระองค์สามารถท้าทายให้ใครมาขัดค้าน ทำคำสอนของพระองค์ ลบล้างไม่ได้เลย เพราะเหตุใดเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นสัจจะความจริงที่มีประจำอยู่ทุกๆคน และมีอยู่ตลอดกาลและตลอดเวลา เมื่อธรรมของจริงอันมั่นคงมีอยู่อย่างนี้แล้ว ไม่ควรทอดทุระละเลย ในการศึกษาและปฏิบัติ ให้จิตใจของเราได้ปรากฏชัดเห็นจริง สิ่งที่มีอยู่ที่พระองค์ทรง พาประพฤติปฏิบัติมา ควรทำความสนใจเพราะเกี่ยวเนื่องด้วยประโยชน์ ของเราโดยเฉพาะ เกี่ยวเนื่องด้วยความสุขในชีวิตประจำวันของเราโดยเฉพาะ พระองค์ไม่มีส่วน ที่จะ ได้ผลประโยชน์จาก เราทั้งหลายเลย เราปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไร เป็นของเราอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ส่วนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าผู้สืบ ถ่ายทอด การประพฤติการปฏิบัติ จากจิตดวงหนึ่งไปหาสู่จิตดวงหนึ่ง สืบกันมา หลายทอด 2,000 กว่าปีแล้ว มีกี่ทอดมา แต่ถึงอย่างนั้นรสชาติแห่งพระธรรมนั้น ยังมั่นคงยังคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง จึงเรียกว่าสัจจะคือคงที่ ไม่กลับกลายไปเป็นอย่างอื่น ส่วนไหนที่พระองค์ทรงแสดงว่าทุกข์ ขังอริยสัจจะ ถ้าเราใช้ปัญญาพินิจพิจารณาสอดส่องดูแล้ว ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อย ที่พระองค์ทรงว่าทุกข์เมื่อเราพิจารณาด้วยสติปัญญาธรรมดาของเรา เราก็สามารถเห็นอันทุกส่วนหยาบๆตามสติกำลัง พอที่จะทำให้เรามีศรัทธาเลื่อมใสในธรรมคำสอนของพระองค์ ให้เราทั้งหลายสิ้นสงสัย ในส่วนไหนที่พระองค์ทรงแสดง ทางที่ เป็นหนทางให้เกิดความสุข ถ้าเราประกอบกระทำให้บังเกิด มีขึ้นในตัวของเราทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ส่วนนี้ก็เป็นสัจธรรมเช่นเดียวกัน ทำให้เรา ได้ รับรสในการประพฤติปฏิบัติ สมควรแก่การปฏิบัติ ทำให้เราได้รู้ได้เข้าใจ ได้เห็นจริงประจักษ์ในจิตใจของเรา ผลความดีที่เรา ประพฤติปฏิบัติตาม ก็ตามทนุบำรุง คุ้มครองปกปักรักษาเรา ให้มีความสงบมีความสุข มีจิตใจอันผ่องใสเบิกบานตามลำดับ เมื่อเราระลึกถึงความดีที่เราทั้งหลาย ปฏิบัติ จนสามารถขจัดสิ่งมัวหมอง ให้จิตใจของเราผ่องแผ้วแล้ว เราสามารถที่จะมีความ อิ่มอกอิ่มใจในการประพฤติปฏิบัติในตัวของเราเอง ถึงแม้ว่าคนอื่นเขาไม่รู้ก็ตาม แต่เรานั่นแหละเป็นผู้รู้เห็น สมกับสวากขาต ธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาแสดง ตอนที่เวทิตาโพวินยูหิติ วิญญูชนทั้งหลายจะพึ่งรู้ผู้ปฏิบัติแล้วรู้เฉพาะตนเฉพาะเราผู้ ได้ดำเนินเข้าไปถึง จุดไหนเราก็เห็นแจ้งจริงในจุดนั้น ตามกำลังของตนของตน เราก็สิ้นสงสัยในส่วนที่เราได้ส่วนที่เราถึงที่ปรากฏแจ้งชัด แต่ยังไม่สิ้นสุดแต่เพียงเท่านั้น ธรรมะอันละเอียดที่เรายังไม่รู้ยังเข้าไปไม่ถึงยังสลับซับซ้อนอยู่อีกเป็นจำนวนมาก เพราะธรรมเหล่านั้นเป็นธรรมส่วนละเอียด ถ้าหากว่าสติปัญญาของเรา ได้อบรมบ่ม ชำระส่วนหยาบออกแล้วเหลือส่วนละเอียดไปตามลำดับเราก็จะได้เข้าถึงธรรมะส่วนละเอียดนั้นๆไปตามลำดับ ความสงสัยในส่วน ที่เรา เคยสงสัยมาก็ถูกถอดถอนจากจิตใจของเรา หมดสิ้นเชิง เมื่อเราไปถึงไหนก็สิ้นสงสัยในถึงนั้น เมื่อเราไปจนถึงที่สุดก็ถึงสิ้นสงสัยในสิ้นที่สุด เหตุนั้นเราทั้งหลายควรมีความปลื้มใจดีใจตั้งใจประพฤติปฏิบัติ อาศัยศรัทธาความเชื่อมั่น ที่มีอยู่เป็นทุนเป็นกำลังในจิตใจของเรา ที่เราได้ประสบมาในการประพฤติปฏิบัติอบรมได้โดยตนเอง ธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่า พระศาสนาก็อยู่ได้โดยอาศัยศรัทธาผู้ประพฤติและปฏิบัติ ส่วนคนที่ไม่ประพฤติปฏิบัติเขาไม่รับรู้อะไรไม่ต้องกล่าวถึงที่อยู่ได้เฉพาะวง พวกเราประพฤติปฏิบัติเท่านั้น พวกเรานี่แหละเป็นญาติเป็นทายาทของพระพุทธเจ้า แม้อดีตที่ผ่านมาบรรพบุรุษของเราได้เป็นทายาท ของพระพุทธเจ้ามาตามลำดับถึงเราปัจจุบันก็ได้เป็นทายาทของพระองค์ ลูกหลานเหลนของเราก็เป็นทายาทของพระองค์ต่อตามลำดับ ถึงแม้พระพุทธเจ้าจะมาตรัสข้างหน้าอีกก็ต้องเป็นทายาทของพวกเรานี่เอง เราเป็นวงทายาทที่มีนิสัยอุปนิสัยเป็นปัจจัยเกี่ยวเนื่องพันมาตามลำดับ เมื่อใครแก่กล้าก่อนแล้วเหมือนกับดอกไม้ใครโตขึ้นก่อนแล้ว มันก็มีกลิ่นหอมเบิกบานไปก่อนแล้วก็ร่วงโรยผ่านไปตามลำดับ ขึ้นมาตามสืบเนื่องกันมาไม่ให้หมดเชื่อหมดสาย ที่หลังก็เบิกบานตามหลังตามลำดับลำดามา ชั้นใด การประพฤติปฏิบัติ อันเป็นทายาทต่อเนื่องจาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยะเจ้าทั้งหลาย เป็นมรดกตกทอดมาตามลำดับถึงบรรพบุรุษของเรา ตลอดถึงเราในปัจจุบัน แม้แต่มาอยู่ในแดนไกลสักเท่าใดก็ตาม แต่ด้วยอานุภาพเป็นทายาทดึงดูดสามารถ เอาธรรมคำสอนของพระองค์ มาอยู่ในดินแดนนี้ให้ปรากฏ ได้ปฏิบัติ ตามให้เกิดความภาคภูมิใจและดีใจ เราทั้งหลายควร สำนึกระลึก ถ้าเราไม่ระลึกรู้นึกว่าเป็นเรื่องเล็ก เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องของคนอื่น แท้ที่จริงนั้นถ้าเรื่องเป็นของคนอื่น เราก็ไม่มีส่วนที่จะได้รับผล ถ้าเป็นเรื่องของเราแล้วเราก็จะมีส่วนที่จะได้รับผล ความดีหรือได้รับรสแห่งพระธรรม เราไม่ควรพลาด ควรพยายามทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์เมื่อเรารู้ ส่วนอนาคตข้างหน้ามันก็ไม่แน่นอน เราจะหวังอะไรไม่แน่นอนไม่ได้ ถ้าโอกาสเดี๋ยวนี้เหมาะเราก็ควรจะเอาเดี๋ยวนี้อย่างจริงจัง ตั้งใจปฏิบัติ แต่วันก่อนยังไม่สงบวันนี้เราจะพยายามปล่อยวาง สละวางไม่เอาอะไรให้มันสงบจริงๆเมื่อเราต้องการสงบแล้วไม่แต่การละยังไม่รู้ไม่เห็นอะไรก็ละแม้แต่ความรู้ก็ มากแต่มันจะฟุ้งซ่านเราก็ต้องละ ให้เหลืออันเดียวไม่แต่ละอย่างเดียวไม่แต่ไม่เอาอย่างเดียวปฏิเสธ เสนออะไรมาปฏิเสธเหลือแต่พุทโธดวงเดียว ยึดพระองค์เป็นที่พึ่งจริงๆไม่เหลือวิสัย ถ้าเราปล่อยไปปล่อยไปละไปละไป เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หยาบหยาบ ให้ถือว่าที่เสนอมาที่รู้มาน่ะเป็นกระพี้ทั้งนั้นเป็นเปลือกทั้งนั้น เราไม่เอา ถ้าเราไม่ละเปลือกเราก็ไม่ถึงแก่น เมื่อเราต้องการถึงแก่นก็ต้องเอาเปลือกออก เอากระพี้ออก เพราะฉะนั้นอะไรที่มีอยู่ในหยาบหยาบเวลานี้เราปล่อยวางให้หมด แม้แต่กายอันนี้ เราก็พิจารณาแยกออกแยกออกแยกออกวางออกวางออก เพราะเป็นของหยาบมันเอาไปไม่ได้เป็นของประจำโลก ที่พระองค์ตรัสว่าอนิจจังก็ดีทุกขังก็ดีว่าอนัตตาก็ดี ก็เพื่อปัญญาให้มันเห็นจริงแล้วเพื่อจะได้ สลัดออกนั่นเอง เพื่อจะได้ปล่อยวางนั่นเอง เพื่อจะเข้าถึงส่วนละเอียด เมื่อจิตใจสะอาดผ่องแผ้วมีรัศมีแล้วส่วนมืด ส่วนละเอียดที่มันไปรวมอยู่ในที่มืดนั่นเราก็จะได้ ค่อยมองเห็นไปตามลำดับตามลำดับ เราก็จะได้เห็นชัดอะไรเป็นอะไร นั่นจิตใจของเราก็เบิกบานเต็มที่ ขอให้เราทั้งหลายพยายามตั้งใจปฏิบัติ ทำได้อย่างนี้ก็จะ เราทั้งหลายจะมีความสุขความเจริญบรรยายมาสมควรแก่เวลา ยุติแต่เพียงเท่านี้ ลำดับจากนี้ไปให้ภาวนา ต่อไปอีก สมควรแก่เวลาจึงค่อยเลิกพร้อมกัน